สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะเราก็จะมาแนะนำเพลงเกาหลีที่มีชื่อว่า Blue Flame ของวง ASTRO กันนะคะ ซึ่งเนื้อเพลงของเพลงนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการถ่ายทอดถึงเรื่องราวความรักนะคะที่เปรียบเสมือนกับเปลวไฟ 푸른색 불꽃 หรือเปลวไฟสีน้ำเงินนะคะ ก็เป็นเปลวไฟที่มีอุณหภูมิสูงที่สุด มีความร้อนมากที่สุดนะคะ การที่เขาเอาความรักเนี่ยมาเปรียบเทียบกับสิ่งนี้เนี่ยเขาจะสามารถ เปรียบเทียบได้ในลักษณะไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเพลงไปพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเพลงนะคะ ก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าตั้งแต่เริ่มเพลงเนี่ยเขาก็ มีการใช้คำเปรียบเทียบเปรียบเปรยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงประโยคที่2กันก่อนนะคะ เขาบอกว่า 너와 내 감정의 온도는 달라 감정ก็คือความรู้สึกรักนะคะ 온도ก็คืออุณหภูมิถูกไหมคะ ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าเพลงนี้เนี่ยเขาเอาไฟมาเปรียบเทียบกับความรัก ดังนั้น คำจองเนี่ยมันก็คือเท่ากับไฟนั่นเอง ส่วนอุณหภูมิ อันนี้เนี่ยก็ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นตัวบอกปริมาณความร้อนใช่ไหมคะ ประโยคนี้ก็เลยแปลได้ว่า ความรู้สึกหรือปริมาณความรักของเธอกับฉันนะมันไม่เท่ากัน แล้วก็ต่อมาเขาก็บอกว่า근데 여전히 넌 burn me แต่เธอก็ยังคงแผดเผาตัวฉันอยู่ดี อันนี้นะคะเราก็จะแปลได้ ว่า ถึงความรักเราเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่า เธอก็ทำให้ฉันรู้สึกรักเธอได้อยู่ดีค่ะ ส่วนท่อนนี้นะ 너의 마음은 식어가는데 마음ที่แปลว่าจิตใจความรักนะคะ เขาก็เปรียบกับไฟเช่นกัน เพราะว่าจะเห็นได้ว่ามีการใช้คู่กับชิโกคาดะนะคะ ที่ปกติเนี่ยเขาก็จะใช้ในบริบทที่ ความร้อนเนี่ยมันมีการเย็นลงนะคะ ต่อมา 낯선 찬 바람 ลมเย็นที่ไม่รู้จักไม่คุ้นเคยนะคะ ถึงมันจะพัดมาเนี่ยยังไงในใจของเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นเธอคนนั้นอยู่ดี อันนี้อาจจะงงได้ว่าลมเนี่ยมันมาได้ยังไงใช่ไหมคะ คือลมเนี่ยปกติแล้วว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ ทำให้ไฟสั่นไหวได้เนาะ ดังนั้นเราจึงแปลประโยคนี้ได้ว่า ถึงจะมีอะไรมาทำให้เขาหวั่นไหวเนี่ย ยังไงในใจเขาก็ยังคงเป็นเธออยู่ดีค่ะ อันนี้ก็คล้ายๆกันเลยนะคะ คือไม่ว่าโลกนี้เนี่ยมันจะเยือกเย็นลงสักแค่ไหนเนี่ย 남은 내 심장 หัวใจที่เหลืออยู่ของฉันเนี่ย หัวใจอันนี้เนี่ยก็คือแปลว่าไฟอีกแล้วนะคะ คือไฟอีกแล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยได้ใช้กับคำว่าท่าดือตะ เนาะที่แปลว่าไฟไหม้นะคะ ไหม้แบบลามไปเลย อันนี้เนี่ยเขาก็น่าจะต้องการสื่อว่ามีอุปสรรคต่อความรักเขามากแค่ไหนเนี่ยยังไงเขาก็จะกลับมาให้ได้แถมอาจจะแบบร้อนแรงมากกว่าเดิม อาจจะรักมากกว่าเดิมอีกนะคะ ถึงท่อนฮุกแล้วค่ะ อันนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะคะเดี๋ยวขออธิบายคร่าวๆเนาะเขาบอกว่าจุดเปลวไฟสีน้ำเงินขึ้นมา หรือว่าความรักที่แบบร้อนแรงมากๆเนี่ยจุดมันขึ้นมานะคะ ต่อจากนั้นเนี่ยเขาก็จะไปหาเธอคนนั้น จะโยนตัวเองเข้าไปนะคะจะทุ่มเททุกอย่างให้แบบ Blue Flame นะคะ ในที่นี้เนี่ยน่าจะหมายถึงแค่ความร้อนแรงอย่างเดียวเนาะ อ่ะ แล้วก็อันนี้น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่า체온 속에 녹여내 그렇게ทำให้อุณหภูมิร่างกายลดลงคืออะไรนะคะ คือเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะโยนทุกอย่าง จะโยนตัวเขาให้ จะโยนความรักที่ร้อนแรงมาให้ใช่ไหมคะ ดังนั้น อันนี้เขาคงอยากจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหวั่นไหวนั่นเองค่ะ โอเค มาถึงท่อนเกือบสุดท้ายกันแล้วนะคะ ท่อนนี้เนี่ยเราชอบเป็นพิเศษนะ เพราะว่าเขาเปรียบเทียบฝ่ายตรงข้ามเป็นแฮสไซหรือแสงแดดแทนแล้วเนาะ เขาก็บอกว่าช่วงเวลาแสงแดดเนี่ยมันสั้นลง ส่วนความมืดเนี่ยมันดันยาวขึ้นเรื่อยๆค่ะ อันนี้เขาก็อาจจะหมายความว่าช่วงเวลาที่ได้อยู่ข้างเธอได้อยู่กับเธอเนี่ยมันสั้นลงเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็บอกต่อว่าแต่วันทั้งวันของเขาเนี่ยทั้งวันและคืนของเขาเนี่ยยังไงมันก็เป็นเธอทั้งหมด น่าจะเป็นอารมณ์แบบเขาก็คิดถึงแค่คนนั้นนะคะ ส่วนท่อนสุดท้ายเนี่ยมันก็เหมือนที่ผ่านๆมาเลยนะคะ ก็คือ 이 세상이 전부 변해가도 오직 내 계절은 너 하나 듯 그렇게 ก็คือแบบว่าแม้อะไรมันจะเปลี่ยนไปก็ตามยังไง คนที่เขาชอบคนที่เขารักก็คือเธอคนเดียวอยู่ดีค่ะ จากภาพรวมทั้งเพลงเนาะทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าเขาจะกล่าวอะไรบางอย่างซ้ำไปซ้ำมาอยู่ทั้งเพลงนะคะ ก็คือประโยคนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็ยังคงรักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือเขาก็แสดงออกอยู่ทั้งเพลงเนาะว่าเขาจะก้าวข้ามอุปสรรค จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองเพื่อที่จะรักเธอนะคะ ก็สรุปนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยเขาก็ต้องการที่จะบอกว่า 내 사랑은 푸른색 불꽃이다 ก็คือความรักและความพยายามที่จะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ เพื่อความรักของเขาเนี่ยมันร้อนแรงเหมือนดังเปลวไฟสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งเป็นเปลวไฟที่มีอุณหภูมิสูงที่สุดนั่นเองค่ะ
남은 내 심장이 타들도록 뜨겁게 With your blue flame. You're my blue flame.